น้องแนทมากับเพลอ
มากับหมู่
โอ้แต่งตัวงามแต่น้องมื้อนี้เนาะมาจากคนหกคนขี่รถจักรบ่ล่ะ
แม่นเดิม
น้องหยังเกาะ
เดิม
น้องเดิมเนาะใส่แพรเบียงบ่าสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องป้องปายเบิดสุขสู่คนเด้อ
สบายดีไหมลูก
สบายดี สบายดี
สบายดีเด้อปีใหม่เด้อ
สบายดีปีใหม่สบายดีวันสงกรานต์เนาะมื้อนี้พาครอบครัวขึ้นไปทำบุญทำทานในวัดในวาเนาะไปสรงพระสรงเจ้าเนาะท่านผู้ชมเนาะเนื่องในวันสงกรานต์วันปีใหม่ลาวเฮานี่เนาะปีใหม่ลาวปีใหม่ไทยนี่ท่านผู้ชมก็พาครอบครัวไปทำบุญเล็กๆน้อยๆก่อนเนาะท่านผู้ชมเนาะในคลิปนี้ก็จะเป็นในครอบครัวเนาะชาวไทยเนาะ
เด้อ
ขึ้นไปสรงพระสรงเจ้าตามวัดตามวา
ให้ลูกกัน สองคนนี่แหละพาลูกไปสรงพระเนาะลูกเนาะไอ้จีจี้ก็จะไปแพตตี้แน่
เจทีกับแพตตี้เนาะท่านผู้ชมครอบครัวมี 4คนนี่แหละท่านผู้ชมก็
กับ ไปสิยืนวัดบ้านเฮาก่อนเนาะ
โอเคเนาะ ขึ้นวัดบ้านเฮาก่อนไปจาก2-3วัดเนาะสปอมานี่ท่านผู้ชมเนาะ
สองสามวัดนี่ละเพราะว่ามันก็แดดร้อนแน่ก็ยันคนน้อยเพิ่นมีสบายแน่นะแบบว่า
โอเค อากาศตอนบ่ายๆเนี่ยร้อนคักขนาด
มันร้อนแห้งอะไรช่วงนี้นะ
โอเคเนาะเดินทางเลย
ไป
ทางเข้าวัด
คนก็คือสิหลายเนาะ
มื้อนี้เป็นมื้อที่2เนาะ
มื้อที่สอง
วัดบ้านบ่าวจอยเองนะท่านผู้ชม
วัดบ้านเด่นสวรรค์เนาะสาวก็หลายเนาะสาวมาส่งพระว้าเพิ่นมาเจอสาว
สาวลาวสาวลาว
เออเพิ่นปีนี้เพิ่นเอามาปะทางนี้เนาะบ่เจ้าเนาะ
หาหมองจอดรถกันทางพุ่นได้บ่วะ
จอดอันนี้ก็คือสิได้อยู่เพราะว่าจอดเขาเดียวเด้ว้าผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นแบบหลายเลยว่างามเลยเนาะบ้านแดนสวรรค์เท่านี้เนาะบ่ได้ขึ้นมาแตะโดนแล้วป้าติ
ลงลงลง
แบบว่างามแบบว่าบ่ถ่ายรูปเนาะบ่จ้อย
บ่ถ่ายรูปนะ
อ่ะจับก้อนกล้องจับเร็วทามไปเลยเนาะ
เออ
ใครเอาลูกก็เออสับไรบ่ไหวเด้อค่ะเป็นนุ่งเสื้อแขนยาวเพราะว่ามันแฮมแบบอันนั้นเลย
ฮ้อนจัดฮ้อนจัด
ฮ้อนแบบบ่ไหวค่อยนุ่งเสื้อแขนยาวเลยมาเขาจะมาเขาก็อ๋อมีแขนมีหยังเนาะเพิ่นประดับประดางาม
นี่แหละวัดบ้านบ่จอยท่านผู้ชมเห็นนะ
มีพระใหญ่เนาะ
ฮ้อนจัดฮ้อนจัด โอ้ยฮ้อนแห้งขนาด นี่ก็เป็น บ่อนถ่ายรูป อู้แต่แดดฮ้อนเนาะต้องหาหมวกเด้อ ฮอดแล้ววัดบ้านแดนสวรรค์ สถานที่ถ่ายรูป
เอาลงมาเฮ็ดหยังอันนี้นะโอ้
ไป อันยังนะ โทรศัพท์ไปไว้ในรถ
ไปไป
นี่ท่านผู้ชม หา
น้องแนท นี่
ไอ้ย่า
ไปเลยมาจ้อย
โอ้นี่สาวๆเป็นทรงพระ
ทักทายสบายดี
น้องแนท มากับเพลอ
มากับหมู่
โอ้แต่งตัวงามแต่น้องมันนี้เนาะ มาจากคน พวกคนขี่รถจักรบ่ล่ะ
แม่
โอ้ น้องแนท พอดีบังเอิญพบเพิ่น ไปได้จักวัดแหละ
หากวัดนี้
หากวัดเดียวบ่ โอ้ อันนี้ผู้นี้บ่เอื้อยนะ แม่นบ่
นี่ก็เอื้อยคือกันแม่น
แม่นเนาะ ส่งแล้วก็ย่างมาเลยส่งมาย่างมาเลยเผื่อหมู่ บังเอิญมาพบนางเอกนางเอกนี่ น้องแนทแนมมาพี่เด้อละแนมมาอ้ายเด้อ ยิ้มเลยเด้อ ยิ้มนะ ไปให้เวลาเพิ่นก่อนเขาได้เฮามา หดส่งเขาเอง
นางเอกแล้วเนาะ
<laughs> บังเอิญพบเพิ่น
เออเนาะคนจะมากับไผ
มากับหมู่
มาส่งก็เดินให้ลูกมาส่งกันหลัง ก็พระบ้านเฮาค่ะแบบ
อยู่ลาวเฮาแบบนี้แหละท่านผู้ชมพากันหดสงกันแบบนี้แหละ ในเกินสงพระหดน้ำพระเนาะ นี่คนนี้ก็ มีแต่สาวๆ
แม่ยาทาไป
เข้าห่มเข้าห่มเด้อ
แม่ยาทาไป อย่ามาหดไป
สาวผู้ไทยเพิ่นหด
มาจับนะแม่แม่แม่ หดโมงน้อง หดโมงน้อง มาลงมาจับมาแม่ มา มารอดมัน
แขกต่างบ้านชาวต่างเมืองก็มาเลยท่านผู้ชม สาวไทยคือว่าแว่นลงนะ นี่จะถ่ายรูปให้ เขาไปอยู่ห่มเขาไปอยู่ห่ม
มันไม่ได้จอกกระจอกอยู่ข้าวมัน
เอ้ยเอาไปน้ำเดียว ไป ไปลูก ยังไปหดไปลูกจ้า
วัดภูรามบ้านแดนสวรรค์ท่านผู้ชมนี่ก็สถานที่ แล้วก็บอนถ่ายรูป คนแต่ละคนถ่ายรูป คนพาลูกคน รถ
ยับมาลูกยับมา
เอาเดี๋ยว
จะหดเลย
โอ้ยอยากเป็นผูกทาง
ไปลูก เออย่างไป
โอ้แดดร้อนขนาด โอ้น้ำอบน้ำหอม
เออทำดีๆมีโรคลูก
บ่ใส่เสื้อแขนยาวเลยบ่ยันแดดเผาบ่ โอ้ มีสาวๆขึ้นมา โอ้มีตู้พร้อมได้ เขตนี้ก็เป็นบอน ผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นมัดแขน เนาะ บูชาธูปเทียนท่านผู้ชม เขาแม่บ้านเพิ่น
มาตอนนี้เสียว
มีผู้เฒ่าแก่ใน
กลางนี่มามึงจะกินข้าวนะเอามา เอามานี่กูจะผูก เออ มาลูกหลานเลยผูกไหน
บุญบ้านเฮาเด้อบุญบ้านเฮา
มีผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นมัดแขนให้ ขอพรจากผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่น ท่านผู้ชม บรรยากาศในวัดบ้านบ่อจอยเองท่านผู้ชม ทั่วแล้วบ่
ยัง
เฒ่าเว้ย แน่เฒ่าเอ็ดแน่
ถ่ายรูป ถ่ายตอน ถ่ายทางหน้าไปเด้อ
ถ่ายอยู่มัน
ถ่ายทาง
อันนี้ก็บ่จ้อยเพิ่นมาผูก น้ำทำส้มสาวไทยแล้วแล้วก็ให้บ่จ้อยต่อ ตุ้งอะตกใส่หัวลูก
หลายเนาะเพื่อสิทั่วแต่ละองค์แต่ละองค์
โถอยู่บ่
ก็ เฮาก็ โตทั่วโตบ่ทั่ว
อันนี้วัดบ้านเฮาเองเนาะ
บ้านเฮาเอง
มื้อนี้ก็ได้ครบนางเอกอันประจำซองเลยเนาะ
ไปพบน้องแนท พอดีบังเอิญ
เด็กเพิ่นยังบ่ได้แล้วเด้อบ่จ้อย สิเบิ่งอัน หมู่เพิ่นอันคนใส่ เอ้ยเพิ่นก็มาบ่บ่จ้อยถามเพิ่นอยู่บ่
บ่แม่นเอื้อยในเฮือนเอื้อยแท้ๆเอื้อยลูกป้าลูกลุงอะนะ โอเคละ
ไปเฮากลับไปให้ผู้เฒ่าเพิ่นปรุงแหนเนาะ
ให้ผู้เฒ่าเพิ่นผูกแขนให้บ่
เออ ไป
ทางไหนผูก
ได้ไพ่น้ำหลังมามีค่ะ
<laughs> เอาให้ผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นผูกแขน
เอาอายก็มาทางนี้
ไม่เฒ่าเพิ่น
มาไม่เท่าอีกนะ
ให้คำให้คูณเลยเด้อให้พ่อให้แม่อีหลานเป็นคนฮู้ผู้ดีเด้อหลานเด้อพามาปีใหม่ ให้เขาผูกแขนให้
เก่าเด้อ ปีใหม่นี่เจ้าได้เข้าโรงเรียนเด้อ ให้ได้เข้าโรงเรียนให้ได้เข้าโรงเรียนให้อยู่ดีมีแฮงไปเรียนไปเรียนให้เก่งเสียงให้ได้เด้อบ่ลอยเด้อไม่เฒ่าโยงเรียนอะไรเจ้าไปเข้าโรงเรียนเด้อ ให้ใหญ่ให้สูงใหญ่เพียงลุงสูงเพียงพ่อเพียงแม่เด้อล่ะเด้อ ไปโรงเรียนได้ปีนี้ได้ไปโรงเรียนไม่เฒ่าขายขนมอยู่หาแล้วเจ้าไปโรงเรียนเด้อ เรียนให้เก่งเสียงให้ได้เด้อบ่ลอยเด้อวันเยินวันเยิน
ไปค่ะ
เลขถือเบอร์
บ่ได้มันก็บ่ไปใช่ไหม
มาพูดแบบหน่อยนะ พอมันได้
จับกล้อง
เอ้ย ผู้เบื้องใส่คนมาผมก็คอยคนอยู่ให้ลูกสูงสูงลูกให้ใหญ่อยู่ดีมีแรงอยู่เย็นเป็นสุขเด้อ ต่อไปนี้ปีใหม่นี้ให้อยู่ดีมีแรงสุขภาพเข้มแข็งอายุมั่นขวัญยืนสุขกายสุขใจเด้อผัวเดียวเมียเดียวเด้อลูกเด้อ อาสางลูกผู้เกิดให้อยู่ดีมีแรงบุญรักษาเทวดาคุ้มครองให้มันให้ยืนมันยืนนะ
ให้ป้าจ้อยอันให้แม่เฒ่าเพิ่นผูกให้
ลงความลง
เอา
อ้าวหนึ่งสองสามสี่ ไปทุกคนไปแรงนะน้องเป็นน้ำปีเก่าพุ่นหมด ความขี้เดียดจังให้ปีใหม่นี่ให้เจ้าอยู่ดีมีแรงอยู่เย็นเป็นสุข ให้ซื้อได้ขายมาเนี่ยไปเอาภาพเก็บภาพอยู่ไสก็ให้สมบูรณ์แบบเด้อให้มันให้ยืนอยู่สุขกายสบายใจบุญรักษาเทวดาคุ้มครองมุมะมูลมาเงินบาทไหลมาเงินดอลลาร์ไหลเข้าปั่นเบ้ามันแต่เงินแต่คำสุขมั่งมั่งมีต่อไปเด้อบัดนี้
บ่ได้จุดธูปบ่
ฮะ
จุดเลย
บูชาเอาได้เงินไป
นี่ก็น้องๆเพิ่น มาสรงพระ พากันมาแต่บ้านใดล่ะ บ้านหยังเกาะ บ้านทรง บ้านทรงบ้านทรงทางใดบ้านทรงล่ะ โอ้ทางอันนี้บ่ ทางกุ๊กกู้นี่บ่ เออบ้านทรง ไอ้ ทางบ้านฮึกนี่เนาะ แม่นเนาะ คุ้นๆหน้าอยู่ เนาะ พระมาจากคนสี่คน ก็จะเป็นประมาณนี้แหละท่านผู้ชมวัยรุ่นลาวเฮา พากันไปมาหดสรงพระ แล้วก็ไป ลิ้นน้ำตาม น้ำเซน้ำหยังเพิ่นไปลิ้นเนาะ พากันมา หดสรงธาตุพ่อท่านผู้ชม ธาตุพ่อบ่าวจ่อยเนาะเพิ่นได้เสียชีวิต
เฮาก็สิได้มาอนามัยอีก
มื้ออื่นจะได้มาอนามัยอีก
เพราะว่าเอ้ยน้องยังมี
มา
กัน
บ่ครบกัน
มีแต่มื้ออื่นสิมาอนามัยเมิดนะมื้อนี้นะมื้อนี้นะ เพราะว่าได้มาสรงพระบ้านเฮาแล้วเนาะว่าเฮาได้ขึ้นมาวัดแล้วนะก็เลยมาสรงธาตุพ่อก่อนมื้ออื่นสิมาอนามัยให้สะอาดสะอ้างเลยมื้อนี้เฮา ขึ้นมาแล้วก็ได้อันนั้นเพิ่น อ่ะไอ้ที่ บ้านเล็กกับพ่ออัวได้
เพิ่นก็เสียชีวิตได้ปีกว่าแล้วท่านผู้ชม
เทศกาลแบบทุกๆปีเฮาก็ได้สมมัติสมมาเพิ่นหั้นนะ ก็ฮ้อนอันนี้ มาติ
ฮะ
มา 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 มา
จับกล้อง
ฮ้อนเด้อบ่เจ้า ไปพร้อมแล้วจะจังนั้นไป
ฮะ
ไปแล้วก็
ทำไมกันบ่
เดี๋ยวมื้ออื่นเราจะเอาน้ำแบบมาถูออกเลยเนาะ
น้ำอบน้ำหอมอีกตื่มอีก
เออ ก็
นี่ก็น้ำอบน้ำหอม
ลูกหลานมา สูง
ธูปดอกเดียวนะ
แข็งแรงเด้อ เดินทางก็ไปคุ้มครองลูกหลานได้ เดินทางตลอดปลอดภัยเด้อ ลูกหลานไปไสก็ไปคุ้มครองเด้อ ไป หอมเด้อ
เออ ปีใหม่ฟ้าใหม่มาหดมาสรงพ่อได้ ลูกหลานก็บ่ได้ปะบ่ได้ทิ้ง บ่ได้ปล่อยปละละเลย ได้ หมดบุญหมดวาสนาต่อกันแหละ แต่มาหดมาสรงก็ดีแล้ว
เออ บ่ลาเยอะ เอ้ย แฟตมานั่นไป แฟต เบิ่งให้พอตกมันนะ เบิ่งมันอยู่
ไปตะกี้หด
หดแล้ว
แล้วเอาเด็ดมาแล้วนะ ทูบนะ นี่ก็ลูกหลานสาวกันกก <laughs> ลูกมาไหว้ปู่เพิ่น ไป เราก็จะเดินทางไปอีกเนาะ อีกวัดหนึ่งเนาะ บ่เจ้าเนาะ
แม่บ่ขึ้นเนาะ
ไป
ก็หลังจากนี้ก็เฮาสิได้เดินทางไปอีกสองวัด พาครอบครัวไปกราบไปไหว้อีกสองวัด ปกติก็เก้าวัดพู้นแหละเนาะ แต่ว่ามันเก้าวัดมันต้องทั่วเมืองเทศบาลเมืองเซโปน ต้องใช้เวลาประมาณครึ่งมื้อพู้นละ จั่งได้ทั่ว ขึ้นเทิงบ่
ขึ้นบ่
ขึ้นได้ติ เบิ่งคนอื่นขึ้น เฮาก็ขึ้น ก็อยากขึ้น ไป พาเพิ่นขึ้น ขึ้นหั้นแหละ คันเพิ่นบ่ให้ขึ้น เพิ่นก็อัดไว้แหละ
มีผู้ขึ้นบ่คะ บ่มีนะว่าจ้ะ
เพิ่นให้ขึ้นบ่ คือสิบ่ให้ขึ้นดอก ไป แต่แล้วคันเพิ่นบ่ให้ขึ้น เพิ่นต้องอัดไว้ ກັບແລ້ວບໍ່ລະບັດນີ້? ໂອ້ ບໍ່ໃສ່ເສື້ອແຂນຍາວເລີຍເນາະ ພໍແຮງແລ້ວ. ເມືອ ໄປວັດໃດຕໍ່ບັດນີ້? ເມືອເລີຍເນາະ. ຊື່ໃດກໍເຈົ້ານະ?
ເດີມ.
ນ້ອງຫຍັງເກາະ?
ເດີມ.
ນ້ອງເດີມເນາະ. ໃສ່ແພບຽງບ່າຢ່າງເທ່ເນາະ. ຄ່ອຍໆໄປເດີ ຄ່ອຍໄປເດີ. ອໍ ເອົາລົດບໍ່? ນ້ອງ ອັດສາມບໍ່ຄັນນີ້? ສາມຄົນ. ຄ່ອຍໆ ຄ່ອຍໆ. ລະອາຍເດ້ ຄ່ອຍໆຂຶ້ນ ຄ່ອຍໆຂຶ້ນ. ບັນຍາກາດຄຶກຄື້ນດີທ່ານຜູ້ຊົມ. ນ້ອງແນດເພິ່ນກຳລັງຖ່າຍຮູບຢູ່. ໂອ້ ແດດຮ້ອນໆເດ້ເນາະ. ເຊລຟີເດ້ ເຊລຟີແລ້ວກໍໜ້າຈະກັບໝົດແລ້ວ ແຕ່ລະຄົນກໍແດດຮ້ອນເດ້ທ່ານຜູ້ຊົມ.
เอาละท่านผู้ชมเนาะ ก็มื้อนี้ก็ได้พามาสรงพระในวัดบ้านบ่าวจอยท่านผู้ชมเนาะ แดดก็ฮ้อนๆ ตอนบ่ายๆ เฮาออกมาพอดี ก็สิจบคลิปไว้เพียงส่ำนี้ท่านผู้ชมเนาะ นี่คือบรรยากาศวัดบ้านของบ่าวจอยเองท่านผู้ชมเนาะ บ้านเกิดเมืองนอนแหละท่านผู้ชม วัดบ้านแดนสวรรค์ วัดภูราม บ้านแดนสวรรค์เนาะ เมืองเซโปน แขวงสะหวันนะเขต เป็นหมู่บ้านที่สุดดินลาวอยู่นี่เนาะ ต่อไปก็ออกสู่เวียดนามเนาะท่านผู้ชมเนาะ เฮาสิได้จบคลิปไว้ส่ำนี้ท่านผู้ชม แล้วก็สิได้พาลูกๆ ครอบครัวพากันไปสรงพระอีกวัดสองสามวัดเนาะ แล้วจะสิได้กลับท่านผู้ชมเนาะ โอเคเนาะ พบกันใหม่ใน EP หน้าเด้อ พบกันใหม่ใน EP หน้า สำหรับ EP นี้สบายดี สบายดีปีใหม่พร้อมเด้อ สบายดีวันสงกรานต์เด้อ
ปีใหม่เด้อ
ขอให้ทุกคนเดินทางตลอดปลอดภัยทุกๆ คนเด้อ
บ๊ายบายพี่น้อง
สบายดี